Never get careless. Always prepare for everything.
สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านนะครับ โอ้วันนี้มาเจอซามูไรสาว ทาจิบานะ กินจิโยะ อยู่ที่เมืองทางตอนเหนือสุดเลยนะครับอ่าของญี่ปุ่น <laughs> เอาดูประวัติสักเล็กน้อยครับ
Do you need me?
เป็นเจ้าหน้าที่ทหารของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นหัวหน้าตระกูลทาจิบานะ หลังจากสืบทอดตระกูลจากพ่อของเธอ ก็ได้แสดงกลยุทธ์ต่างๆ เช่นปิดกั้นเส้นทางเดินเรือเพื่อป้องกันการ ลุกราน
Do you need me?
และฝึกฝนและติดอาวุธให้กับสาวใช้ทุกคนในปราสาท โอ้โห ซามูไรสาวด้วย ตอนแรกผมนึกว่าผู้ชายนะ เสียงกลายเป็นเสียงผู้หญิงเนี่ย
Tachibana Ginchiyo is here!
โอ้โห
Never get careless.
ทาจิบานะมานี่แล้ว
Always Tachibana Ginchiyo is here!
โอ้โห ใช้ได้เลยใช้ได้เลย เดี๋ยวดูใช้ภาษาเลเวลสี่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เลเวลสามภาษาจีน ดู relationship เลยครับ ว่าสัมพันธ์กับอะไรโอ้ตัวละครเยอะเลยนะครับ ไล่มาเรื่อยตามภาพเลย นะครับ
Do you need me?
อ่าแล้วต่อไปเราก็จะได้ไดจังกึมนะครับ นี่ไดจังกึมเป็น mate คนสำคัญเอ่อน้องกิ นจิโยะเนี่ย
Do you need me?
<laughs> จะได้ไดจังกึมแล้วด้วยอ่าเรามาดูเอฟเฟกต์หน่อยครับ ยังไม่เคยเห็นเลยเนี่ยอ่า Natural Effect เป็นไง เพิ่มความแม่นยำในการตีด้วยดาบนะครับ มารี ศูนย์จุดสี่ โอ้ ใช้สายฟันดาบ
Never get careless.
ซามูไรนะ
Always prepare for everything.
เพิ่ม critical นะครับ พูดเร็วๆ เพิ่ม critical ห้าเปอร์เซ็นต์ เออเพิ่มความเสียหายจาก critical เพิ่มอีก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เออเพิ่มเอ่อมารี attack ขึ้นมาอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หน่วย
Do you need me?
Character Effect นี่อะไรเนี่ยอ๋อตีแล้วเกิด Confuse หนึ่ง turn เลยนะครับ มีโอกาส สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อขายเส้นใยจะได้จำนวนเพิ่มขึ้น ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ อ่า มารี on มารีตีได้สองครั้งนะครับ
Never get careless. Always prepare for everything.
มีโอกาสฟันแล้วก็ชั่วๆเลยสองครั้งเลยอัตโนมัติ นี่ก็เป็นไอโซมาเนียง่วงนอนอ่าแก้ป้องกัน สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ภัยพิบัตินะครับ แล้ว potential ก็คือทำโปรโมทให้เต็มเลยแรก
Never get careless.
ก็ เพิ่ม
Always prepare for everything.
damage ความเสียหายที่เกิดจากการฟันดาบอ่ามีโอกาส สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอีก สามสิบห้า อ่าเวลาซื้อพวก spice พวกเครื่องเทศ จะได้ลดราคา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดูยุทธนาวีครับ
Never
ไม่สนใจการป้องกันการฟันดาบของ
careless.
ศัตรูเลยครับ
Always prepare for everything.
ตีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ พีเชียดมารี confuse level หนึ่ง แล้วก็ damage หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิด confuse สอง turn เออ
Do you need me?
เวลาสู้ตัวต่อตัวก็สะท้อนกลับได้ครับอืม อ่าเดี๋ยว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 
Tachibana Ginchiyo is here!
โอ้โหเฮทาจิบานะเกนจิโยมา แล้ว
Do you need me?
ดูเต็มตัวครับอ่าเรามาจ้างกันแล้ว อ่า เก้าล้านสามแสนเอาละ วันทูที่เลยเร็วมาเลย เก้าล้านสามแสนเริ่มเลย ไอ้ยา
Why should I serve you?
สามชั่วโมงอ่าไม่เป็นไร ใช้ตัวช่วยหน่อย อันนี้ตรงนี้ด้วย
Do you need me?
<laughs> ใช้ไปเลยใช้ไปเลยใช้ไปเลย อืม อืมเรียบร้อย จิบานะเกนจิโยวันทูที่ ไอ้
Why should I serve you?
ยะ โอเฮโอโหเฮ เออเล่นตัวจังเลย เอาละอีกทีอีกทีอีกทีที่จิบานะเกนจิโย สาวสมุไรอ่า
Do you need me?
เอาหมดแล้วเนี่ยอ่า อืม เอาละอีกครั้งหนึ่งเก้าล้านหนึ่งสองสามโอเคมาเลยมาเร็วเย
I am a Tachibana.
้ โอ้ได้แล้วครับ มีอะไรน่าสนใจก็มาเล่นให้ชมกันนะครับ